สวัสดีครับ ชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง tarot คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ กันยายน ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีต ปัจจุบัน อนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปอง M O R P O N G หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ว้าว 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 คุณได้ Six of Wands คุณจะประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์นะครับ ผมรู้สึกว่าบางส่วนของพวกคุณเนี่ยจะได้รับการตอบรับนะฮะ บางส่วนของพวกคุณที่โสดนะฮะ ผมรู้สึกว่าตัวคุณจะมีใครเข้ามานะครับผม หรือตัวคุณจะจบความสัมพันธ์กับใคร ถ้าสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์อยู่หลายๆคนแล้วไม่รู้จะเลือกใครนะฮะ อ่า Six of Wands เป็นลักษณะที่ตัวคุณจะโดดเด่นในเรื่องของความสัมพันธ์นะ จะมีคนเข้ามาหาคุณ คุณจะรู้สึกว่าตัวคุณมีคนจับจ้องนะครับผมจดจ้องจับมองนะครับผม หรือว่าช่วงนี้พูดง่ายๆว่า popular นั่นเองนะครับ มีความนิยมนั่นเองนะครับ โอเค โสดแต่มีความนิยมนะฮะ <laughs> โสดแต่มีความนิยม วงเล็บมีความนิยม โอเค พลังงานในอดีตของคุณนะครับ คุณได้ King of Cups The Star The Hermit การตัดสินใจในอดีตสนับสนุนให้ตัวคุณสร้างความสัมพันธ์นี้ได้ค่อนข้างดี ผมรู้สึกว่าคุณได้พักจากความสัมพันธ์เนี่ยไประยะหนึ่งแล้วนะฮะ สำหรับใครที่ยังโสดอยู่นะครับ อาจจะมีการเลิกลา อาจจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่คุณกำลังแก้ไขอยู่นะครับผม สำหรับใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเนี่ย ในอดีตคุณเคยมีสภาวะที่ดีอยู่ หรือคุณมีความคิดว่าตัวคุณในความสัมพันธ์จะเป็นแบบไหนนะ ผมรู้สึกว่าความสัมพันธ์นั้นเนี่ย หรือความคิดนั้นเนี่ยกำลังส่งผล ให้เกิดบางสิ่งบางอย่าง มีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะครับ ในปัจจุบันของคุณ ในปัจจุบันของคุณคุณได้ The Tower นะครับ The Temperance Ten of Wands นะฮะ การรอคอยการเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นแล้วนะครับผม มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน แล้วคุณตัดสินใจเพื่อเปลี่ยนแปลง พูดง่ายๆว่าสิ่งที่คุณคิดในอดีตของคุณนะด้วยพลังงานของ The Hermit ตรงนี้นะฮะ คุณคิดของคุณอยู่ในอดีตมานานพอสมควรแล้วนะ ไม่ได้ทำนะครับผม ปัจจุบันเนี่ยในอดีตในในปัจจุบันเนี่ยมันมีสถานการณ์บังคับเป็นเหมือนกับภาพบังคับอะไรสักอย่างหนึ่งในความสัมพันธ์ ให้คุณตัดสินใจแล้วก็ มุ่งหน้าต่อนะครับผม มันมีบางสิ่งบางอย่าง ความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่าง อาจจะมีถ้าลักษณะนี้อาจจะมีใครโดนบอกเลิกนะครับผม ตัวคุณบอกเลิกใครหรือใคร บอกเลิกคุณนะครับผมในสถานะตรงนี้นะฮะ The Temperance Ten of Wands นะฮะ แน่นอนฮะ คุณจะต้องเดินทางต่อนะฮะ ผมรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำได้เนี่ยก็คือ move on ตัวคุณผมเข้าใจอยู่ด้วยความเป็น Scorpio เป็น พิจิกเนี่ย ตัวคุณเวลารักใครเนี่ย it's not just for fun นะครับ มันไม่ได้เอาแค่ง่ายๆ ผมรู้สึกว่าตัวคุณจะฝังตัวเองเข้าไปในความสัมพันธ์นะฮะ จะเจาะลึกเข้าไปถึงก้นบึ้งของ partner ของคุณ คือเข้าไปเป็นส่วนหนึ่ง เข้าไปเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของเขาเลยแล้วกัน พูดง่ายๆว่าถ้าสิงได้ก็สิงไปแล้ว <laughs> หรือคุณสิงอยู่หรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจนะครับผมด้วยพลังงานนี้นะฮะ พลังงานใน อนาคตนะครับ จะเป็นยังไงในช่วงนี้นะฮะ คุณพยายามอยู่นะครับผม The Moon Seven of Swords Four of Pentacles อ่ะ มันเป็นถึงจุดที่คุณจำเป็นจะต้องเลือก แต่คุณไม่รู้ว่าจะต้องเลือกอะไรนะครับผม ด้วยพลังงานของ The Moon ผมรู้สึกว่าการเริ่มต้นเป็นสิ่งที่ยากสำหรับตัวคุณนะฮะ ในในการการเริ่มต้นในสิ่งใหม่ หรือว่าการละวางนะครับผม หรือทิ้งความคิดบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นใน อดีตนะครับ สิ่งที่บางอย่างคุณได้ The Moon ผมรู้สึกว่าคุณกังวลอยู่ในตรงนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดครับว่าไอสิ่งที่คุณจะเดินเนี่ยคุณมั่นใจได้ยังไงนะฮะ Six of Wands ผมบอกแล้วว่ามันเป็นลักษณะที่ตัวคุณจะ popular นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าคุณได้เดินออกจากปัญหาที่คุณมีอยู่นะครับ คุณได้ทั้งคิดในอดีต ลงมือทำในปัจจุบันนะครับผม ถึงแม้ว่าตัวคุณอาจจะ จริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าตัวคุณอ่ะมีความมุ่งมั่น และตัวคุณอ่ะมีสเปคอยู่แล้วนะครับ ด้วยพิจิกเนี่ยคุณจะต้องมีสเปคแบบนี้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 อยู่แล้วนะฮะ ใครที่เป็นพิจิกบอกว่าตัวเองเป็นพิจิก เข้าใจว่าตัวเองเป็นพิจิก แต่ไม่ได้มีสเปค ไม่ได้มี detail ไม่ได้รักฝังลึกนะ ตัวคุณไม่ใช่แน่นอน คุณอาจจะเป็นธนูนะครับ โอเคปะ อ่ะ คราวนี้ uh, The Moon นะครับผม Seven of Swords Four of Pentacles ผมรู้สึกว่าจะมี choice เข้ามาให้คุณเลือกนะ ด้วยพลังงานของ Four of Pentacles อ่า แล้วคุณอยากจะเลือกไหม ก็ไม่นะฮะ คุณไม่อยากเลือกนะครับผม จริงๆแล้วผมรู้สึกว่าไม่ใช่คุณไม่อยากเลือกหรอก แต่คุณกลัวได้ไม่ดีเท่าอดีต ได้ไม่ดีเท่าอดีตนะครับผม นี่คือ goal ของตัวคุณเลย Six of Wands โอเค Eight of Swords นะครับผม คุณได้ Eight of Swords Nine of Wands และ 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 Nine of Pentacles โอ้โห โอเค พลังงานที่คุณจะตัดสินใจหรือเริ่มต้นนะ ผมมองว่าคุณเชื่อใจได้ระดับหนึ่งนะครับผม Eight of Swords Nine of เอ่อ Eight of Swords Nine of Wands คนที่เข้ามาหาคุณอาจจะมากกว่าหนึ่งก็ได้นะครับผม ทุกคนคาดหมายมุ่งหวังให้คุณเป็น partner ของเขานะครับ ให้คุณอยู่กับเขา ให้คุณเลือกเขานะฮะ ผมรู้สึกว่าตัวคุณยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ ด้วยพลังงานของ Four of Pentacles ในอนาคต Nine of Pentacles แปลว่าอะไรรู้ไหมฮะ <laughs> สำหรับ เอฟ ซี จะรู้อยู่แล้วว่ามันหมายถึงอะไรนะครับผมในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นคุณก็ชิลไปก่อนแล้วกันนะครับผม อ่า Seven of Pentacles นะเป็นจุดที่คุณจะต้องพิจารณาเลือกอย่างละเอียดรอบคอบถี่ถ้วนนะ ไม่ต้องพูดให้พิจิกละเอียดรอบรอบรอบคอบถี่ถ้วนนะฮะ คุณทำอยู่แล้วนะครับ อันนั้นผมวางใจได้ โอเค แต่อย่าลืมนะฮะ ละละเอียดรอบคอบถี่ถ้วนเนี่ย สู้กันไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะ กันน่ะเขาถอดความรู้สึกทิ้ง แต่ตัวคุณน่ะเอาความรู้สึกเป็นหลักด้วย และจริงๆ คุณวิเคราะห์เนี่ยไม่ใช่วิเคราะห์ในลักษณะของพื้นฐาน logic นะ แต่คุณวิเคราะห์ในเรื่องของความสัมพันธ์ว่า เออ ฉันผูกติดอยู่กับคนนี้มากกว่าคนนั้น หรือมากกว่าคนนั้น คุณชอบ ฉันชอบ อ่า moment นี้ของคนคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนี่คือสิ่งที่เป็นนะฮะ คุณที่คุณดิวอยู่นะฮะ เป็นธาตุน้ำนะฮะ อาจจะดิวอยู่กับตัวคุณเองหรือเปล่านะฮะ ในการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะดิวกับ partner ที่อยู่ในราศีมีนนะครับ ราศีกรกฎนะฮะ โอเค Eight of Pentacles ผมรู้สึกว่ามีธาตุดินเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ธาตุดิน Nine of Pentacles Eight of Pentacles นะ ธาตุดินได้แก่มังกร พฤษภ กันนะครับผม โอเค คุณอาจจะดิวอยู่กับกันนะฮะ เพราะฉะนั้นระวังนะ กันเนี่ยเขามอง fundamental จริงๆนะ เขามองพื้นฐาน เขาไม่ได้ดูเรื่องของความรู้สึกสักเท่าไหร่นะครับ <laughs> โอเค Ten of Swords นะครับผม The Magician และ uh, The Chariot นะครับ คนที่จะคอย support คุณคือธาตุลมนะ กุมเมถุน ตุลนะครับ โอเค อ่ะ เรื่องของความสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของโชคลาภการงานการเงินอยู่บ้างนะครับ โอกาสตรงนี้เป็นยังไงนะ โอเค โอกาสใหม่เข้ามานะฮะ คุณเลือกยังไงนะ ให้เหมาะสมนะครับ โอเค ต่อไปเป็นเรื่องของนั่นแหละครับ การงานการเงินโชคลาภนะครับ การงานการเงินโชคลาภ การงานการเงิน ขอให้การงานการเงินโชคลาภจงปรากฏใน reading นี้นะครับ โอเค เย่เย่ ตัดสินใจให้ถูกนะฮะ ผมรู้สึกว่าคุณได้รับโอกาสนะฮะ พลังงานคุณกำลังได้รับอิทธิพลนะครับผม Nine of Swords โอเค ความท้าทายของคุณคือ Nine of Swords นะ บาง มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำผิดพลาดนะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังแล้วกัน อะไรก็แล้วแต่ที่คุณตัดสินใจไปนะฮะ ถ้าเกิดคุณยังกังวลอยู่ไม่เป็นไรนะ ผมคิดว่าคุณจะผ่านมันไปได้นะครับผม ในเรื่องของการลงทุนผมรู้สึกว่ามีความเสียหายอะไรบางอย่างไม่มากฟังดีๆนะฮะ ไม่มากเท่ากับที่คุณคิดไว้นะฮะ แต่คุณอาจจะหวังไว้สักเท่าไหร่ดี สาม เด้งอาจจะได้แค่ หนึ่งจุดห้า เด้ง <laughs> ผมรู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่พลาดเป้าพลาดเป้า <laughs> พลาดเป้าไปนะครับผม you missed the target นะฮะ you missed by million mile but you you aim to the moon uh, aim to the star you shoot to the moon นะฮะ เป็นลักษณะที่คุณมองดวงดาวแต่ว่าไปตกที่ พระจันทร์ก็ถือว่ายังดีอยู่ดีนะครับผม ten nine โทษที nine of swords นะครับผม โอเค เป็นคนที่ high expectation จริงๆนะฮะสำหรับ Scorpio ใน reading นี้นะครับผม เพราะอะไร พลังงานดีหมดเลยนะ ผมจะบอกให้ไล่ไปที่ในอดีตของคุณนะครับผม The Magician Three of Cups Ace of Cups ผมรู้สึกว่าคุณในอดีตคุณได้รับการสนับสนุนการต่อยอดและ ได้ ทำในสิ่งที่ตัวคุณต้องการจริงๆนะครับผม มีคนคอยสนับสนุนด้วยด้วยพลังงานของ Three of Cups ในเรื่องของการลงทุนนะ ในเรื่องของโชคลาภนะ ผมรู้สึกว่า ในอดีตคุณได้เลือกแบบนั้นนะครับผม แล้วผมคิดว่า มันเป็นจุดที่มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณตัดสินใจตรงนั้น เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยคุณได้ Ten of Pentacles Two of Swords และ Queen of Cups คุณประสบความสำเร็จอย่างมากเลย โดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุนการเงินนะฮะในปัจจุบันสำหรับใครที่กำลังรอนะข่าวดีผมคิดว่ากำลังจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะฮะในปัจจุบันจะเกิดขึ้นนะครับผม ภาวนาให้ตัวพลังงานนี้ปรากฏอยู่ใน reading ปรากฏอยู่ในสถานการณ์ของตัวคุณนะฮะโชคดีเทวรักษ์โชคดีเทวรักษ์นะครับผม Ten of Pentacles อยู่ตรงนี้นะ Ten of Pentacles นี่ถือว่าเป็น reading ที่ดีนะฮะเป็นพลังงานที่ดีของตัวคุณมากๆมันจะเข้ามาพร้อมกับการ เลือกบางสิ่งบางอย่างนะฮะอาจจะเป็นการเลือกในเรื่องของทรัพย์สินด้วยกันเองนะฮะการเลือกของความสัมพันธ์แลกกับทรัพย์สินตรงนี้นะด้วยพลังงานของ Two of Swords นะฮะอย่างที่บอกแล้วนะฮะ ได้อะไรบางอย่างสูญเสียอะไรบางอย่างไปนะครับผมอันนี้คุณจำเป็นจะต้องทำความเข้าใจนะครับ โอเคไหม เหมือนกับบางสิ่งบางอย่างลิงก์อยู่กับ reading ของความสัมพันธ์น่ะเมื่อว่าเหมือนกับคุณทุ่มเทให้ Six of Wands ใช่ไหมในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะมันก็เลยส่งผลต่อเรื่องของการเงินของคุณนะครับผม Two of Swords เลือกให้ดีนะครับผมเลือกให้ดี ผมรู้สึกว่าจะมีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่ในการตัดสินใจครั้งนี้นะ ผมรู้สึกว่าเป็นผลลัพธ์ที่ดีนะฮะ ไม่ต้องกังวลไป Queen of Cups นะครับ ในปัจจุบันนะ ผมรู้สึกว่าคุณ คิดกังวล เพราะว่าอย่างที่บอกว่าการตัดสินใจหรือมันผมรู้สึกว่า baseline หรือว่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตของคุณมันดีมากๆนะครับ คราวนี้ในอนาคตอันใกล้นะฮะคุณได้ Five of Wands King of Pentacles และ The Strength นะครับผม ในเรื่องของการเงินมีอะไรดีกว่านี้ไหม ไม่มีนะครับผม King of Pentacles นะครับ คุณในอนาคตเนี่ยคุณกำลังเดินเข้าไปสู่จุดที่ บริบูรณ์มากๆในเรื่องของทรัพย์สินนะฮะนะในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะมีความขัดแย้งหรือว่ามีการโต้แย้งด้วยพลังงานของ Five of Wands นะเออแต่ว่าในเรื่องของทรัพย์สินนะผมรู้สึกว่านี่คือการเอ่อ เขาเรียกว่า อะไรอะไต่เขาเรียกอะไรนะ คว้าดาวอะนะครับผมเป็นลักษณะที่คุณต่อสู้เพื่อเพื่อจะถีบตัวเองขึ้นไปนะขนขวายหาโอกาสนะครับผมคุณเห็นไหม สิ่งที่คุณจะได้เนี่ยในจุดนี้เนี่ยไม่ได้ได้ง่ายๆนะคุณมาถึงจุดนี้เนี่ยผมคิดว่าตัวคุณเองทุ่มเทพอสมควรในเรื่องของการงานในเรื่องของการลงทุน ตัวคุณเนี่ยตัดสินใจ มันถูกต้องมาตั้งแต่อดีต แล้วก็มีคนคอยช่วยเหลือด้วยพลังงานของ Three of Cups ในอนาคต message หนึ่งที่คุณควรจะต้องการก็คือมันจะมีบางสิ่งบางอย่าง เข้ามาทดสอบนะฮะอย่างความขัดแย้งที่เกิดขึ้นด้วยพลังงานของ Five of Cups เนี่ย จะทดสอบความอดทนของคุณด้วยพลังงาน The Strength ตรงนี้นะครับผมว่าคุณเนี่ยอดทนและเข้าใจสถานการณ์ แล้วก็อึดสู้จากสถานการณ์นี้มากน้อยแค่ไหนนะครับ Clarify Nine of Swords นะครับคุณได้ Nine of Pentacles นะครับผม ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ขัดใจหรือสิ่งที่คุณสูญเสียไปเนี่ยเป็นเรื่องของความสัมพันธ์มากกว่าเรื่องของทรัพย์สินนะครับผม คุณได้ Nine of Pentacles The Temperance และ Knight of Swords เอ่อผมรู้สึกว่าตัวคุณเลือกที่จะ เอ่อเลือกบางสิ่งบางอย่างนะฮะ ถ้าเกิดคุณเลือกความสัมพันธ์คุณต้องโยนทิ้ง ผลประโยชน์ทั้งหมดที่คุณได้ตรงนี้นะครับผม แต่ถ้าเลือกความเลือกของผลประโยชน์คุณอาจจะต้องเดินออกจากความสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนที่คุณดีลอยู่นะฮะคือธาตุน้ำนะครับผมอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะครับ The Tower นะสิ้นสุดจบสิ้นจริงๆด้วย และธาตุลมนะครับผมธาตุน้ำได้แก่มีนกรกฎพิจิกนะครับผมและธาตุลมคุณได้กุมเมถุนตุลนะครับ คนที่คอยช่วยเหลือคุณนะฮะในเรื่องของ การเงินนี้นะฮะธาตุไฟนะครับผมโอเค Five of Wands และ The Empress ดีมากๆเลยนะ โอ้เยี่ยม คนที่คอย support คุณเนี่ยมีมีเหลือนะครับผม แล้วก็คอยช่วยเหลือดูแลคุณได้ในระยะยาวนะฮะ นี่คือพลังงานที่ดีมากๆสำหรับตัวคุณที่จะได้เลยนะครับผม เยี่ยมจริงๆ โอเค และนั่นคือพลังงานที่ผมอ่านได้สำหรับเรื่องของ การงานการเงินโชคลาภนะ ผมรู้สึกว่าโชคลาภมีมาด้วยนะครับผมลืมพูดไปนะฮะ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผม สมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้หมอปองกดปุ่มเข้าร่วมใกล้ๆกับปุ่มติดตามนะครับผม วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับผม โชคดี เทวารักษ์